สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้มีของเล่นมานำเสนอนะครับ จะมารีวิวนะครับ เป็นตัวสำหรับถอดลูกปืน Spoon สำหรับรอกเบสนะครับ ที่ใครต้องการใส่พวกลูกปืนซิ่งนะครับ ที่จะใส่ลูกปืนซิ่งที่จะแต่งลูกปืนนะครับ ปรับแต่งลูกปืน ควรมีตัวนี้ไว้นะครับสำหรับเปลี่ยนหมุดนะครับ เขาเรียกเปลี่ยนหมุด Spoon นะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ นี่นะครับผม รอกหนึ่งตัวจะมีแกน Spoon นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับเขาเรียกหมุดนะครับ ผมเรียกหมุดนะ สลักก็ได้ครับ เรียกสลักก็ได้นะ นี่ครับตัวนี้ สลักลูกปืน เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะ นะจะเป็นตัวนี้ชี้ดู เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะ ผมซื้อมาจากใน Lazada นะครับ ซื้อมาจาก Lazada ราคาก็อยู่ประมาณ200กว่าบาทนะ200กว่า เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันดียังไงนะครับ มันมีแถมอันนี้มาให้ด้วยนะครับ เหล็กส่งนะเหล็กส่ง ขั้นตอนแรกเราก็คลายนะครับคลายหมุดตัวนี้ออกมา มันจะเป็นเกลียวหมุนๆนะครับ แล้วก็คลายออกแล้วก็เอาไปเสียบกับ Spoon นะครับ เอา Spoon เข้าไปแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นถาดนะครับ ถาดรองสลักนะ ตัวนี้นะ เราก็ตั้ง Spoon ขึ้น แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปนะครับ เข้าไปแบบนี้ เราก็ตั้งนะครับ ตั้งศูนย์ให้ตรงนะครับ เอามันจะมีรูอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะในโทรศัพท์ผมนะครับ มันมืดๆเราก็ตั้งนะครับแหย่เข้าไปในรู มันจะมีรูสำหรับที่เราใส่กับ Spoon นะครับ ทีนี้เราได้ที่แล้วเราขันตัวนี้เข้าไปนะครับ หมุนตัวนี้เข้าไปหาแกน Spoon นะครับ สลัก Spoon ที่มัน ขั้นไว้ตรงกลางนะครับเราก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยว เนี่ยแกนตัวนี้นะครับมันจะไปดันสลักข้างใน spool ออกมานะครับ เนี่ย สังเกตดีนะครับมันจะดันเข้าไป นะครับดันเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูสักนิดนึงก่อนนะ ว่ามันดันเข้าไปแล้วมันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ นี่นะครับดันเข้าไปปุ๊บมันก็ หัวหมุดตัวนี้มันก็จะเข้าไปเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ ผมจะอธิบายแบบละเอียดละเอียดเลยนะ เนี่ยพอเราหมุนกับตัวนี้นะครับหมุนเข้าไปปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะไปดันแกน spool ออกเลยนะเนี่ยครับแหย่เข้าไปในรูตรงนี้เลยนะ มันจะตรงพอดีเลยนะครับสำหรับแกน spool ตัวนี้เดี๋ยวผมจะดันออกให้ดูนะครับ แหย่เข้าไป ใครๆก็ทำได้นะครับสำหรับ ที่อยากเปลี่ยน spool นะครับเปลี่ยนลูกปืนซิ่งนะครับ เราก็หมุนเข้าไปนะครับพี่น้องนะหมุนเข้าไปเรื่อยๆเลยนะ โอเคนี่นะครับออกมาแล้วนะครับมันเป็นถาดรองนะ ถาดรองสำหรับ กันใน หมุดหายนะครับ แล้วเราก็หมุนออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เก็บสลักตัวนี้ไว้นะครับ เก็บสลักตัวนี้ไว้ สลักเราควรจะดูทางซ้ายทางขวานะครับ บางทีมันก็มีสลักใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งนะ พอเรา ถอดสลักเสร็จปุ๊บ สามารถ เอาลูกปืนตัวนี้ออกได้เลย นะครับนี่ความลงก็ออกแล้วนะครับ ผมขอร้องนะครับห้ามเอาคีม หรือว่าเอาอะไรเคาะนะครับถ้ามันแน่นนะ เพราะว่ามันจะทำให้แกน spool เราคดได้นะครับ นี่ครับ แกนตัวนี้บอบบางมากนะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนได้เลย เดี๋ยวผม มีคลิปที่เปลี่ยนลูกปืนซิ่งให้ดูเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเปลี่ยนยังไงนะ ว่าเปลี่ยนลูกปืนซิ่งเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้มันเป็นลูกปืนธรรมดาผมจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูเฉยๆนะครับ เอาไว้ให้พี่น้องได้รับได้ชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวสำหรับตัวเขาเรียกอะไรอะ แต่ผมเรียกเป็น ที่เปลี่ยนลูกปืนซิ่งก็แล้วกัน <laughs> ได้ง่ายดีเปลี่ยนสลักลูกปืน แล้วก็ถอดออกมาได้นะครับแล้วเราก็ยัดเข้าไป ถอดออกมาปุ๊บเราก็ยัดลูกปืนไปเหมือนเดิมเก็บเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ พอเก็บเสร็จแล้วเราก็คว่ำตัวนี้ลง แล้วก็หาสลักนี่ครับสลักเดิมมัน เสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปที่แกน Spoon อันเดิมเรานี่แหละ ครับเสียบเข้าไป ดันเข้าไปนะครับ จะซ้ายหรือขวาก็ลองแย่ดูนะครับมันจะมี ฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มันเข้าง่ายนะ พอแย่ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวเดิมนะครับเข้ามาฟืบ เข้ามาแบบนี้ ไม่ทราบว่าพี่น้องได้เห็นกันหรือเปล่านะ แล้วก็จับให้ดีๆนะครับจับให้ดีๆ จับให้ดีๆนะครับ พอจับได้ดีแล้วเราก็ขันตัวนี้เข้าไปนะครับขันเข้าไปทีละหน่อยนะครับ ขันเข้าไปนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ขันให้มันอยู่ระยะ แบ่งกึ่งกลางกันนะครับ ขันไปแล้วเราก็ถอดออกมาดูนะครับ ว่าตัวนี้กึ่งกลางกันไหมนะ ครับตัวนี้นะ โอเค นี่นะครับ ถ้ามันยังไม่กึ่งกลาง เราก็ใช้ตัวเดิมนะครับ ใช้ตัวเดิมนี่แหละขันเข้าไปอีกนิดนึง ผมจะไม่ใช้คีมนะครับเพราะว่าคีมสามารถทำให้ อาจจะทำให้แกนของเรา คดหรือว่าถลอกได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆขันไปทีละหน่อยนะครับนิดนึงนิดนึงจนกว่าจะได้ แบ่งกลางนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะ นี่ก็ค่อนข้างที่จะกึ่งละอีกนิดนึงนิดเดียว นิดเดียวนะครับ ประมาณรอบหนึ่งครึ่งรอบนะครับ โอเคครับ กึ่งกลางแล้วนะพี่น้องนะ โอเคครับกึ่งกลางแล้ว ก็ เป็นคลิปรีวิวเนาะ แล้วก็เอามาฝากพี่น้องด้วย ท่านใดที่อยากเปลี่ยน spool นะครับอยากเปลี่ยนลูกปืน spool นะเปลี่ยนลูกปืนซิ่งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนจากข้างในตัวนี้นะ แล้วก็ถอดแกนนะครับ บางคนก็ใช้ครีมแต่ว่ามันดูไม่สวยนะครับ มันไม่เรียบร้อยแล้วอาจทำให้ตัวเนี้ยถลอกหรือคดได้นะ โอเคครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจทำคลิปในต่อต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ